สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับบ่าวยโสอีสานพลัดถิ่นครับผม มื้อนี้ก็ บ่าวยโสสิ ตื่นเช้าแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ เป็นมื้อที่ บ่าวยโส กักตัวครบสิบสี่มื้อครับพี่น้อง กว่าจะผ่านสิบสี่มื้อมาได้เนาะครับพี่น้องเนาะ คือจั่งซี้ครับคือมื้อนี้เนาะบ่าวยโสกักตัวครบสิบสี่มื้อแล้วเนาะครับพี่น้องครับ สิไปเข้าโรงพยาบาลต่อนะครับ จะไปตรวจโรคเนาะ ตรวจโรคของฝั่งไต้หวันครับนึก ตรวจโรคฝั่งไทยมาแล้วก็มาต้องมาตรวจฝั่งไต้หวันอีกเนาะครับ ก็ ถาเพิ่นมาครับครับพี่น้องถาพวกล่ามพวกเอเย่นต์มาครับเนาะก็ประมาณ แปดโมงกว่าๆพุ่นล่ะครับ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งหกโมงกว่าเนาะครับหกโมงเช้าเนาะของไต้หวันเนาะ แล้วก็ ถาเพิ่นมาครับก็สิไปตรวจโรคต่อครับพี่น้องครับ ก็มาติดตามกันครับว่า หลังจากเรา กักตัวครบสิบสี่มื้อแล้วเนาะครับ แล้วก็ เขาสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดหยังแหน่ ที่นี่ กฎหมายใหม่ของไต้หวันเนาะครับพี่น้อง เพิ่นออกมาวางวันที่สิบธันวาหกสามหั้นเนาะ ว่า แรงงานที่เข้ามาครับกักตัวครบครบสิบสี่มื้อแล้วก็ ต้องให้นายจ้าง พึงเฝ้าระวัง อีก เป็นเวลาเจ็ดมื้อเนาะ เฝ้าระวังจั่งใดก็คือ นายจ้างก็คือต้อง อ่า เฝ้าระวังว่า อ่าคนงานมาใหม่จั่งซี้เนาะคือบ่าวยโสจั่งซี้ ก็ต้องวัดอุณหภูมิส่งให้ทางการเพิ่นซุมื้อเนาะนายจ้างก็ได้ ต้องจัดหา อ่าห้องให้อยู่ผู้เดียวเนาะในเวลาเจ็ดมื้อเนาะครับแล้วก็เจ็ดมื้อ ภายในเจ็ดมื้อนี้ อ่าคนงานเฮ็ดงานก็คือ ต้อง ปิดแมสใส่แมสตลอดเวลาเนาะ ก็หลังจากเจ็ดมื้อแล้วพู้นล่ะครับจั่งสิ เป็นอิสระแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> ก็มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้ บ่าวยโส สิ ไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะก็บ่าวยโสก็บ่ทันรู้คือกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้เขาสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ครับพี่น้อง ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้เลยนะครับให้บ่าวยโสในเด้อครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่า บ่าวยโสสิไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะมื้อนี้นะครับพี่น้องติดตามกันครับผม ครับผมพี่น้องได้เวลาลงไปแล้วครับ ก็จะลงไปข้างล่างเนาะ ลงลิฟต์เนาะ ถาเพื่อนมาครับแล้วครับ ครับพี่น้องอยู่ในลิฟต์เนาะ กำลังลงไปข้างล่างครับ แล้วก็ไปเบิ่งว่าพี่น้องอ่า ไทยเฮาหาคนกักตัวเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวถามความรู้สึกครับว่า กักตัวแล้วสิบสี่มื้อเป็นจั่งใดเดี๋ยวถามมันครับ
一楼到了。
ความรู้สึกสิบสี่วันเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ความรู้สึกในสี่สิบวันนี่เหมือนจะเป็นบ้า แค่ออกมาวันนี้ได้เห็นบรรยากาศภายนอกก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย
นะครับเบิ่งบรรยากาศเนาะถ้าเพิ่น มาหับครับ แล้วก็ลงข้างล่างแล้วเนาะเหลืออีกเหลืออีกสามคนใช่ไหม
ครับ
เหลืออีกสามคนครับ เดี๋ยวเขาลงมา ลงมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามความรู้สึกสิบสี่มื้อเป็นยังไง
คือคนบ้า
โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม
เดี๋ยวไอ้ชุดมาทีหลังอ่ะต้องกักตัวยี่สิบเอ็ด
มาอีกคนหนึ่งนะครับผู้บ่าวสุดหล่อเป็นไงสิบสี่มื้อ ฮะ ยังก่อน เอาสีวิเชกสมองไว้สั่นครับ เดี๋ยวเหลืออีกคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวตามความรู้สึกอีกยังก่อนพี่โอเนาะ พี่โอสิบสี่วันรู้สึกยังไง
รู้สึกก็ดีเหมือนได้พักผ่อน
พักผ่อนไม่เบื่อเหรอ
ก็เบื่อบ้างครับ
ครับผมพี่น้องอันนี้ก็มาฮอดที่ตรวจโรคเนาะจังหน่อยก็สิเข้าตรวจโรคครับ ยืนรอพรก่อนครับเดี๋ยวเพิ่น อ่าสี่โมงครึ่งถึงจะได้เข้านะครับเนาะ ผู้บ่าวไทยสี่คนห้าคนครับ
ว่าว่าที่ได้อยู่ไกลกัน ดีมากโรงงานใกล้ๆกัน เดี๋ยวไปหาปลาจังมากัน
นี่แหละครับพี่น้องมองตรวจโรคเข้ามาเนี่ยเนาะ ประมาณนี้ครับนี่ โอ้หนาวนะครับพี่น้อง หนาวแห้ง
ตัวเลยบ่ไอ้เข้ามาตัวเลยบ่
นะกับคนไทยครับผู้หนึ่ง มาตรวจโรคพ่อกันครับ ตรวจโรคแล้วก็จะกินข้าวครับพี่น้อง หากินข้าวครับผม บ่ไหวแล้วครับหิวข้าวแล้ว กินข้าวแล้วเพิ่นสิพาไปเฮ็ดหยังบุบัดนี้ที่นี่ บ่รู้กันครับเดี๋ยวติดตามครับผม กินข้าวแล้วก็สิ <coughs> ตรวจโควิดครับตรวจโควิดแล้วเสร็จแล้วไปไหน
ตกโควิดเสร็จแล้วไปขังต่อเหมือนเดิม
อ๋อตรวจโควิดแล้วก็
อ่า
เข้าห้องพักไผมันแล้วครับ เดี๋ยวก็ ส่วนบ่าวยโสนี่ก็สิเข้าโรงงานหมดแล้วครับแต่ว่าพวกเพิ่นนี่เนาะสินั่งอยู่นี่สิเข้าโรงแรมต่ออีกเจ็ดมื้อครับผม เดี๋ยวก็ติดตามครับผมครับผมกำลังรอคิวตรวจโควิดนะครับผม ตรวจโควิดแล้วก็จะเข้าบริษัทของเอเย่นเนาะเอเย่นแล้วก็จะเข้าอ่า โรงงานครับ ของผมเข้าโรงงานเนาะส่วนอีกสี่คนจะเข้าโรงแรมกักตัวอีกเจ็ดมื้อต่อเนาะครับเนาะ หาเลาะครับ ฮอดโรงงานแล้วก็สิหาเลาะเนาะ
เจโทรมาโทรกินเรา
แม่นครับ
เมื่อวาน
หาซื้อของครับพี่น้องหาซื้อของใส่กันเด้อ นี่แหละครับชีวิตคนไต้หวันเนาะ จักรยานไฟฟ้าครับ
เดี๋ยวโอ้ยคิด เอาแม่หน่อย
อ่าครับพี่น้องนี่ครับ นี่แหละครับ เที่ยวครับผม หาซื้อเนี่ยมาใส่เนาะ เลาะ
สามมันก็เว่าไว้เชื่อนี่ล่ะ เว่าว่าเป็นพิธี
ครับผมพี่น้อง หลังจากบอยโซเนาะไปซื้อ ของใส่มาครับผม เขาโรงงานก็ไปซื้อของใส่ครับเรือไอ้ ทางกัน รุ่นน้องเนาะทางโรงงานเนาะ มันพาไปซื้อของใส่ครับผม ซื้อของใส่มาไว้ใส่เนาะ ครับผมหลังจากซื้อของใส่แล้วบอยโซก็ไปอาบน้ำมาเนาะครับผม อาบน้ำมาครับแล้วก็ เดี๋ยวมื้ออื่นบอยโซก็ต้อง อ่าโรงงานเป็นมื้อแรกเนาะครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ก็เมื่อยมาเบิดมื้อแล้วครับพี่น้อง ทั้งตรวจโรคเนาะตรวจโรค ตรวจโรคแล้วก็ไปตรวจโควิดแล้วก็ เอ่อไปเซ็นสัญญาเฮ็ดงานเนาะครับ แล้วก็เข้ามาโรงงานเนาะ เข้ามาโรงงานปั๊บก็ไปซื้อของใส่ครับพี่น้อง ซื้อของใส่ปั๊บก็ ก็สินอนแล้วครับพี่น้อง อาบน้ำก็สินอนเนาะ มื้ออื่นบ่ายโสก็สิลงงานแต่เช้าครับ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวบ่าวโส มีคลิปเด็ดครับพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับผมครับผมเดี๋ยวบ่าวโสอ่า สิถ่ายเบิ่งเนาะว่าคลิปหน้าเป็นอิหยังเนาะครับ ตามลุ้นกันครับครับผมพี่น้อง คลิปหน้าที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ